ข้าวหอมมะลิชิวแชมป์ ข้าวรสชาติดีที่สุดในโลก ปี หกสาม ข้าวไทยดีที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ประสดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวนาและคนไทย ทั่วทั้งประเทศนะครับสำหรับ ในปีนี้นะครับซึ่งข้าวหอมมะลิไทยได้แชมป์นะครับ World Rice Conference นะครับ เป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะครับเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการแถลงการประกวดข้าวโลกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศรวมถึงสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและกรมการค้าต่างประเทศ การประกวดนี้จะมีการจัดขึ้นทุกปีของผู้ค้าข้าวทั่วโลกซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม ธันวาคมโดยระบบออนไลน์ซึ่งในวันสุดท้ายก็มีการประกวดผลการประกวดข้าวหอมมะลิดีที่สุดในโลก ซึ่งมีข้าวที่นำมาประกวดกว่า ยี่สิบ ตัวอย่างทั้งในกลุ่มประเทศที่เป็นแชมป์อย่างปีก่อนๆเช่นเวียดนามก็เข้าร่วมประกวดด้วย ไทยเวียดนามและกัมพูชาได้เข้าสู่รอบ ชิง รอบสุดท้ายและในที่สุดผู้ที่ชนะเลิศก็ได้แก่ประเทศไทยได้เป็น World Best Rice Award สองพันยี่สิบ หรือรางวัลข้าวที่ดีที่สุดในโลกแห่งปี สองพันยี่สิบ โดยสายพันธุ์ที่ส่งเข้าประกวดและชนะเลิศคือข้าวหอมมะลิที่เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับข้าวหอมมะลิไทย ก็ได้แชมป์ในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ในการจัดงาน World Rice Conference ครั้งที่ สิบสอง นะครับ ไทยได้ส่งข้าวหอมมะลิที่มีรสชาติ ที่ดีนะครับซึ่งสำหรับเกณฑ์ในการตัดสินสี่ด้านหลักๆได้แก่กลิ่น รสชาติความเหนียวนุ่มและรูปร่างลักษณะข้าวที่ใช้วิธีตัดสินด้วยการทดสอบโดยไม่เปิดเผยตาสินค้าหรือแบรนด์นั่นเองนะครับ ซึ่ง มีการประกวดทุกปีนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ ซึ่งการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก Best Rice in the World ภายใต้ความร่วมมือของ The Rice Trader ที่เป็นองค์กรหลักในธุรกิจการค้าข้าวระหว่างประเทศร่วมกับวารสารตลาดข้าวนานาชาติด้วยสำหรับในการจัดครั้งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ การประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกเพื่อยกย่องข้าวที่มีคุณภาพของแต่ละประเทศและกระตุ้นให้มีการพัฒนาสินค้าข้าวอย่างผู้ส่งออกในแต่ละตราสินค้าซึ่งถือเป็นกิจกรรมเชิง สร้างสรรค์ที่จัดให้มีการประกวดต่อเนื่องในทุกปีเมื่อมีการประชุมสัมมนาข้าวโลกโดยจะมีผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆอาทิปากีสถานเมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนามอินเดียสหรัฐและประเทศไทยเริ่มต้นจากการส่งข้าวจำนวน ยี่สิบสอง ตราสินค้าเข้าร่วมประกวด มีคณะกรรมการตัดสินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสมาคมบริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวกับการทำอาหารในสหรัฐและพ่อครัวที่มีชื่อเสียงจากประเทศต่างๆเป็นกรรมการในการตัดสินในครั้งนี้ นะครับสำหรับในปีนี้นะครับทาง ไทยก็ส่งข้าวหอมมะลิที่เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งถือว่าอากาศได้นะครับ อากาศดีนะครับในช่วงนั้นข้าวก็มีความหอมนุ่มนะครับหอมมากสำหรับข้าวหอมมะลินะครับ ก็ได้รับแชมป์ในปีนี้ทวงแชมป์ได้สำเร็จสำหรับข้าวหอมมะลิไทยนะครับ ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมาตลอดนะครับครองใจผู้บริโภคนะครับถึงแม้ราคาจะสูงนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับในวงการการค้าข้าวนะครับที่ การันตีอาจจะทำให้ราคาข้าวหอมมะลิไทยนั้นพุ่งสูงขึ้นก็ว่าได้นะครับสำหรับในปีนี้และปีต่อไปนะครับสำหรับข้าวหอมมะลิ ที่ได้รับรางวัลชิวแชมป์ในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นข่าวดี ของพี่น้องชาวนาด้วยนะครับที่อาจจะส่งผลให้กับราคาข้าว ได้กระเตื้องขึ้นบ้างนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี